แล้วนี่กูจะหายเป็นพิษเมื่อไหร่เนี่ยดูสองคนมันเป็นพิษทั้งคู่เลย
ชะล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 ะ
จึง
จะละละ in the morning
ไม้นี้ก็ได้
จ้ะ ระวังนะอีแปม
เห็ด
ทำไมพวกมึงเจอแต่เวล6เวล5เวล6แล้วกูอะ
ก็มึงอยากไปสด
กูแม่ง
ก็กลัวมึงแพ้ไง กลัวมึงแพ้เขาเลยแบบลดสู้ให้
สคอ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 ส
นี่สครอช
ยิงไฟแม่ง
ไปเยี่ยง
ย่างเห็ดกันเถอะ
อร่อยเลยทีเดียวแดกได้เลยทีเดียว กล้าแดกไหมล่ะ
เด้อ
กล้าแดกไหมล่ะเห็ดพิษอ่ะ ขวานเจาะหัวเนี่ยเจ็บเปล่า เขาขวานป่าพูดได้เขาจะหากิ้งเลยไม่เห็นมีตาเลยใช่ไหม
โยโย่
อะไร
ทางกันต่อครับผู้ชมนะเราก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน
กาแฟก็แม่งก็อยู่ในถ้ำ
กาแฟในทำสบายๆเก็บของ
เอาของเลยได้ของอยู่เลยได้ของได้เวลสบายไม่มีใครละ
เนี่ยมีโซม็อบมีแทร็ปดอเจอร์มีมันนี่สเตอร์
ไปแล้วเข้าบุกถ้ำไหม
ก็ดีนะแต่กูอยากอยู่ข้างนอกอยากยึดเมืองอะตอนนี้อยากยึดเมืองมากกว่า
ไปละลานมันอะ
เป็นเสือ
เอาแค่เหตุผลยังไงไปละลานมันอะ
ไปละลานมันอยากอยู่นะให้มันออกมาก่อนดีกว่ามั้งกูว่า
ล่อมันออกจากห้องเหรอ
นั่นดิ
ออกเจอออกแล้ว
ออกเนี่ยเจอแล้วไงเนี่ยอยากเจอไม่เหรอไปหกอ่ะจัดไป
ได้เจอแล้วเนี่ย
ได้เจอเนี่ยจัดไป
หมูสปินเลยเนี่ย
สปินแน่นอน ปาบนั่นไงโอ้ถูกด้วยถูกด้วย
กูก็เจ็บมาไม่แพ้มันหรอกไอ้เหี้ย
ผมก็เจ็บมาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยต้องจัดบ้างอะไรเงี้ยอ๋อ
ไป
เป็นไงได้เอ็กไซด้วยโอ้โห
หมูสปิน
กูก็เจ็บมาไม่แพ้มันหรอกโอ
โอ้โห
หมูสปิ้น
ไม่ damage พิษกูมันแรงกว่าของไอ้เกตวะ
เลือดเริ่มเยอะกว่าหรือเปล่า
หนึ่งเอง แค่หนึ่งเอง
นั่นแหละก็นิดนึง
เฮ้ยดิฟกูเยอะกว่าเปล่าถึงนับป่ะไม่นับ
อ้าวอีแปมนี่โดนด้วย
<laughs>
แต่อย่าเพิ่งยังไม่อยากไปละลานใครตอนนี้
เนี่ยละลานได้หนังสือเวท
อ๋อเราไม่อยากไปบวกตรงๆเพราะมันก็เท่าๆกับเราได้จริงๆอ่ะโดยส่วนโดยทั้งหมดแล้วอ่ะอะไรเงี้ยใช่ไหม
เฮ้ยมึงยิงเวทมันก็ตายเนี่ย
ยิงเวทก็ตาย
แต่แถมมีสคอตด้วยนะ
เทพไฟเลยนะเว้ย
เนี่ยกูยุแยงแต่แข็งด้วย
มันอยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำมันพูดเลย
มันอยู่ในถ้ำมันอยู่ในถ้ำ
มันพูดได้ไงมันพูดได้ไงอยู่ในถ้ำมันพูดได้ไงอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง
วันไหนกูกลับได้เมื่อไหร่นะมึง
มันบอก ไม่มันบอกเนี่ยไม่ซีเรียสแต่มันเป็นคนที่ยุแยงตะแคงรั่วได้ดีสุด
เออ
หนีหลบหนีชาวบ้านได้ดีสุด
แม่งหนีเข้าถ้ำไปแล้วไอ้เหี้ย
หนีเขาทำแบบไปแบบเฮ้ยกูเก่งงุ้งงี้งุ้งงี้นั่นแหละไอสัตว์เฮ้ยกูปิดใจกูฆ่ามันเห็นป่ะเราก็เลยลุมฆ่าเลยป่ะยอมรับแล้วเบื่อแล้วเนี่ย
แม่ง
เข้าได้แล้วเว้ย
เข้าได้แล้วเข้าแล้วแม่ง
ป๋าจะซัดเราป๋าเฮ้ยหน้าที่กูไม่ใช่เหรอวะ
ลองดู ไหนๆก็ไหนๆกูก็ไปสองเมืองหนาวแล้วจะสามเมืองหนาวแล้วไม่ไป
อย่าเฮ้ยหน้านี้ของกู
เฮ้ยลองดูตั้ง
เฮ้ยของกูไอสัตว์
โอ้ชนะแล้วป่ะ
ของกู
สปอร์ตแม่ง
ไอสัตว์แย่ง ถ้าไม่ตายนะมึงนะ
ไม่ตาย
ไม่ตายด้วย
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 แต่เกือบ แต่เกือบ
เกือบแล้ว
แต่เกือบแล้วเกือบแล้วแอทแทก้
เฮ ย
ส้นตีน
โอ้ยบาทาลูกพัด
โอ้ยเส้นตีนเต็ม
ไม่ตายเว้ยแหม
ป๋าได้เปรียบเยอะเลย
นั่นดิ
เยอะเบยอะป่ะ
สปิน
ป่าแม่งแย่งหน้าที่กูอีกไอ้สัตว์กูบอกว่ากูจะมาฆ่าเองแม่งก็แย่งกูอีกไอ้เหี้ยแม่งจำไว้ จำไว้จำไว้
ฉันจะจำไว้ฉันจะจำไว้
จำไว้
นักเวทตีกับนักเวทมันไม่ค่อยเห็นผลไว
ก็ต้องลุ้นไงว่าใครจะกดถูกท่าไงเข้าใจป่ะ ยิ่งมันไงใครจะกดถูก ย่อสไตร์ดีเฟน
ไม่น่าตาย
ปิ้วนี่พลังคลื่น
หลบได้เปล่าเหอะ โอ้ปล่อยบีม
ปล่อยบีบู
โอ้100 เลย
100
101
เลเวล200ก็น่าจะคิดได้แล้วนะ
ใช่ เรียบร้อย กลายเป็นแบทแมนไปเลยทีเดียวเย
แบทแมนบินไกล้เลยนะ
ชนะอย่างง่ายดาย อัพไหม
โอ้ยงานคงอัพอยู่ 22
กูเพิ่งอัพไปเองอะ
อ๋อเหรอขอโทษ
ฉันเพิ่งอัพไปหมัดมา
มึงคิดว่ากูรู้เหรอ กูติดตามทุกคนนึงไง
ฉันเพิ่งอัพไปหมัดมา
มีหนึ่งคริสตัล
ยากูเนี่ยเอาไปขายดีไหมเนี่ย
เอาไปสิครับ
เยอะชิบเป่ง
วินขายยา
ได้หนึ่งช่องด้วยนะแหม
วินขายยาแฟรี่
แฟรี่อีกแล้ว
ทำไมเจอเด็กไทยบ้างดีวะ
แฟรี่อีกแล้วแฟรี่อีกแล้ว
กูเปิดฮาเลมดีไหม
เจอแต่เทพธิดาพญายมอะไรเงี้ย
ไอ้ชาสปิน
ไปค่ะลบลบลบเบื่อแหม
เรากราบตีนไปแล้วเรากราบตีนเข้าไปเยอะแล้ว
อยากให้มันหลบอยากให้มันหลบมากเลยอยากให้มันหลบมากเลยเสียเวลาที่หมาย
ประมาณนั้น
ถ้าเกิดว่ากูยิงเวทใส่บอสตายเนี่ยใครจะได้เป็นเจ้าของวะ
นั่นสินะ
มันเคยมีคนมันเคยไม่เคยเห็นเคสโดนยิงตายนะ
นั่นดิอยากลองไหมป๋าแต่กูไม่มีโวนี่ไม่มีโวนี่หว่า
นั่นแหละ
นั่นแหละคือปัญหาโอ้ยเจ็บ
แล้วมันก็ยังเป็นพิษอยู่
มึงก็เหมือนกันแหละ อย่ามาบ่นใจกู
อาหารเป็นพิษนะมึงเนี่ย
รูทเมืองเลยรูทเมืองเลย
เออ
ว่าไม่มึงเข้าไปร้านมันได้นะเนี่ย
ใช่ไงแต่ว่า ก็มันจะเข้าถึงหรือเปล่าว่าต้องใช้2สปินไม่เหรอวะ
ก็ได้อยู่นะใช้เสาสปินดู
ใช้เวกใช้ item แยกกันก่อนหรือใช้อันเดียวกันวะ
แยกกันเอ้ยไม่อันเดียวกันอันเดียวกัน
อันเดียวกันใช่ไหม Make pressure to afraid building ungate combat
ไปรูทเมืองมัน
ดูมันยุ
ใช่ดูมันยุ
มันยุดู
แล้วอย่า
เฮ้ยป๋าเรามีเรื่องเสร็จถ้าเกิดใครตายเราจะจบกันนะเสร็จแล้วไปลุมมันนะโอเค
ประมาณนั้นน่ะ
ประมาณนั้นเลย ว่าไม่ได้เข้า
ได้6เหมือนเดิม ไม่ได้เข้าเหมือนเดิม พอไปรู้ไปเข้าไปบวกแม่งเลย
อย่าให้มึงออกมาเปลี่ยนอาชีพแล้วกูดักรอตรงนั้นนะกูดักรอ
พวกกูทุกคนเนี่ยพวกกูทุกคนเนี่ยหมั่นไส้
ไม่กูจะซื้อล็อกคัตตมมาเยอะๆ
เดี๋ยวกูไม่เคยไปทำอะไรมึงเลยนะ
ไม่มึงอยู่เป็นคนยุแยงไงกูจะซื้อล็อกคัตตมมาไปตรงประสาทให้ดู
ปิดแม่งเลยใช่ไหม
ไปแม่งเลย
มึงไม่ต้องกลับมามึงไม่ต้องกลับมา
เอาสิ
โคตรเหี้ย
อะไรเงี้ย กูจะไปไหนดีวะ เก็บของหรือเอาเวลเก็บของเอาเวล เอาคือ
ไอ้เดี๋ยวบอสเออน่ะบอสเนี่ยน่ะ
บล็อกข้างล่างบล็อกข้างล่าง
ด้านล่างอ่ะ
ใช่ไงแต่ตอนนี้กำลังคิดไงว่ากูจะร้อยป่าจะชนะไหมเนาะ
กลัวป่าชนะแน่ไอ้เหี้ย
ชนะเนาะจะว่าไป
มันตีป่าไม่เข้ามึงดูดิแล้วป่ายิงเปี้ยงเดียวก็ดับแล้ว
ก็จริงไงนะ งั้นกูก็คงต้องไปแล้วแหละไม่มีความจำเป็นที่กูต้องอยู่รอมัน
เออ
งั้นกูมาลุยบอสล่างเลยละกัน
อะไรวะฉันขอเป็นฝ่ายไป
จะขอเป็นฝ่ายไปก็ได้ป่าแม่งแย่งกูอ่ะกูว่าจะมาปราบบอส
กูสองตัวเว้ย
ฉันเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวมันก็ได้เชื่อกู
ปัญหาคือกูบาดเจ็บอยู่ด้วยเดี๋ยวกูต้องไปรักษาพิษแล้วมันรักษาแล้วกูว่า
คือตรงนี้เสร็จจะมีอีกตัวหนึ่งมั้งให้ทำให้เก็บบอส
อ่าฮะ waterfall ฮะ
โอ้น้ำพุน้ำพุ
ชิบหายแล้วท่าอะไรวะ
ไม่ใช่เวทมันเป็นแค่
โอ้ย
skill
skill ส่วนตัว
กูสครอสแม่งเลยเผาแม่งเลยสัตว์
ปลาย่าง
ปลาพยาง
กูเผาแม่งไอ้สัตว์มึงเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ด้วย
ปลายาง
ทำไม เผาทำไมมา
ก็ไปเคาน์เตอร์บ่อยจังวะพวกบอล
ก็ไม่รู้สินะ
ไม่รู้สิว่ามันฟังที่เราบ่นมาแล้วว่าจอยมีไมค์บอกแล้วจอยมันมีไมค์มันรับข้อความได้ เลเวล3แล้ว Magician มี skill เพิ่มเหรอวะเซ็ง
เอ๊ะคิดเรื่อยๆเลยกู
จ้ะ ป่าพูดดังๆบ้างก็ดีนะเดี๋ยวเขาไม่ได้ยิน
damage 7ก็เปลี่ยนโลกได้
อยากจะลองดัง
ดังดัง
อยากจะย้อนยัง
ดัง
ช่วงเวลาแห่งการร้องเพลงเก่าๆเย้ชนะแล้วป๋า
เออกดแล้วปล่อยจอยมาเลย
แล้วถามว่ากูว่าคนให้เมืองมึงไงกูว่า
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวบอสก็โผล่มาอีกเมือง
ใช่ไง
ตอนนั้นก็ปล่อยไป
จ้ะ เย
แล้วก็ไม่ต้องถามว่าใครจะเก็บยายแก่
้ ป่านี่เมืองหิมะตลอดเลยนะป่า
กูเมืองหนาวไง
เมืองหนาวเป็น
คนเมื
ไอ้แก่ยายแก่ไป
เขตเมืองหนาว
องหนาว
ยังไม่โผล่ไม่ใช่เหรอ
กูเขตเมืองร้อน
ต้องปราบบอสอีกตัวเดี๋ยวก็โผล่มาละ
อ๋อเหรอ
จริงจริงแท้
อ่าฮะ
งั้นกูเก็บแล้วกัน
แน่นอน
มันหลาย story ไงหลายเนื้อเรื่อง
yes
เฮ้ย spoil น้องทำไมโอ้
ทำไมอ่ะน้องมึงจะดูอะไรอ่ะ
อ่านให้กูอ่านด้วยนะว่ามันบอกอะไรบ้าง Reward Defeat Monster ชาลล่าได้ไป 25,000 บิจิบอกว่าเอาเมืองกูไปเลยนะกูว่าแล้ว
เย้ยรวยที่หมายเลย ดิจิบอกเขาไปเลย
มันมาขึ้นเมืองมึงต่อก็คือมึงก็เสียเมืองอยู่ดีแล้วได้เมืองใหม่มา
นอน
นอน
เฮ้ยสู้ได้นักเวทกลัวอะไรวะ
นักเวสูได้ใช่
เออ
นอนสไตร์นะ
นอนสกูนอนสไตร์เดียว เคยได้ยิน worm strike strike worm
แต่อย่าลืมนะป๋าเราตีแล้วนะเราตีแล้วนะอย่าลืมแล้วเราตีกันแล้วก็กูให้มึงไง
ตียังไง อ๋อ
เราตีแล้วนะถือว่าเรากดขายแค่เครื่องกดกันนะ
ปัญหาอยู่ที่เนี่ยมันจะยุใหญ่แต่แข็งโลกเพื่อเราได้ถึงไหน
<laughs> ไอเดีย เรารอกระทืบมันต่อไป
สไตล์เหรอ
กูว่าลาก่อน
สปิน
ไม่ตาย
โอ้แม่งถึกชิบหายเลย
ไกลแล้วเดินอีกไม่กี่ก้าว
นี่แหละเล่นแบบกูก็เนี้ยเป็นแนวทาง
อีกไม่กี่ก้าวก็ตายแล้วกูว่า
โอ้ยกูว่ามันเร็วขึ้น
เหรอเร็วจังวะ
ใครก็ได้ยิงอะไรใส่มัน
กูไม่มีไม่ป่ามันมียังไม่เหรอ
มีเหรอ
เออก็มึงเก็บไว้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อมีแมกมามีแมกมา
ใช่
ไม่ขึ้นด้วยยิงเลยยิงเลยไปยิงเลย
ปลาขายแบงค์มากแล้วเนี่ย
ไม่ขาย
อ๋อไม่ขาย
เพราะกูขายพวกกูไม่มีนี่แบบกูขายไปแล้วโบ
จำได้ว่าแมกมากูเสือกเก็บไว้ร้านแล้วเสือกได้ด้วย
โอ้โหไม่จริงยังต่ำอ่ะก็คือตีได้ก่อนตายอ่ะ
เมจิกต่ำ
แต่เลือด
ชนะแน่นอน
แต่ไอ้แอทแทก59เลยนะวิน
ใช่
ดีเฟนส์เนี่ยเขา
เอากดออกแล้วลืม
โอครับโอครับพี่โอครับโอครับเออ
มึงจะซ่าเลยเหรอเมน
ซ่าไหมพี่วินซ่าเลย
โอ้ ปล่อยมันไว้ตรงนั้นแหละ
ซ่าก็ยังสั่นยังไม่ค่อยมั่นใจ
ปล่อยมันไว้ตรงนั้นแหละเอายังเข้าไม่ได้ดีวะชิบหาย
ซ่าก็ตั้งสั่น
ในนี่ข้างล่าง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 โจรมึงอยู่นั่นโจร
โจรมึงอยู่นั่นโจรมึงอยู่นี่เออโจรเก่ามึงเนี่ยเออ
โจรมึงนะโจรมึงนะ ไม่
นะ
โอ้
เจอว่ะ
ไม่เจอว่ะเจอสไปเดอร์จีเวล5เวล5ใช้ได้ใช้ได้เก็บเวลได้เก็บเวลได้
เจอ ไม่เจอ
กูอยากเจอโจทย์
เดี๋ยวก็เจอไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็ได้เจอสักวัน เผลอๆเจอในถ้ำด้วยซ้ำ เรียบร้อยเย้ชนะ
เดี๋ยวมันมีอีกสีมึงวินไม่ต้องห่วง
มีชิว
เออมีอีกสีหนึ่ง
มีหลายสีด้วย
มีหลายสีเขาทำ
มันเป็นขบวนการ5สีหรือไง
เขา remake monster เยอะเกมนี้ไม่ต้องห่วง
อะไรวะเนี่ยโตนวาร์ป
โตว่า
อ๋อพีทยังไม่หาย
คือวาร์ปสุ่มไป store ร้านขายของ
เดี๋ยวนะกูไม่มีจริงเหรอเวทมีแต่เฟลี่แฟต
ก็ดี
แล้วมันจะเข้าไปหานั้นยังไงวะ
แล้ว
มันเข้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออไม่
ไม่ได้เห็นไหมไม่ได้
ครับยิงข้ามแบบไม่ได้
ได้ ยิงข้าม map ไม่ได้
โอ้ดูมันหัวเราะ
มันหัวเราะอย่าง
ดูมันหัวเราะดูมันหัวเราะ
ผู้เชี่ยวชาญ
ดูมันหัวเราะ
เราเก็บไว้เล่นมันเถอะ
ดูมันหัวเราะ
เราเก็บไว้เล่นมันเถอะ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เราเก็บไว้เล่นมัน
ทุกคนแม่งเก็บอะมาทุก turn แม่งยิงทุก
พวกเรารวมกัน
turn นะ
กูมาทุก turn ยิงทุก turn บอกเลย
พอมันออก
มันต้องโดนสักดอกแล้ววะ
ไม่พอมันออกมาเป็นอาชีพปุ๊บสัตยับ
ออกปุ๊บเปรี้ยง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 อะไรอย่างเงี้ย
สัตยับ
กะไม่ให้เข้าเลยว่างั้นแหละอย่างเงี้ย เก็บเท็กซ์
บอกแล้ว
ของ เมืองไหนที่มันกูให้มาเมืองใหญ่ของกูปะวะ
ไอ้อะไรไม่รู้ไอ้อันแรกอะเซ็กชวลอะไรน่ะ
ใช่ไหมเมืองใหญ่ที่กูอัพ
ที่ช้างที่ช้าง
ไม่ใช่เมืองใหญ่กูอยู่ตรงนี้เนี่ยเมืองเวล2กู
ไม่ไอ้ที่มึงให้กูอะคือไอ้ตัวเอ็กอะจำได้
ใช่ก็เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยเมืองนี้แต่ว่า
ใช่ใช่
ไม่กูอยากรู้ว่าเมืองไหนที่กูอัพไปแล้วก็คือเมืองล่างเนี่ยเมืองเนี้ยที่อัพไปแล้ว
อ๋อเลเวลสอง
โมเลีย
ว่าแต่ไอเนี่ย in collect กับ invest event คืออะไรวะ
invest คือลงทุนไงลงทุนคืออัปเกรดเมืองอ่ะ
อ๋อให้ตังค์
อ๋อ
เออให้
อ่ะอัพสิครับทั้งนั้นกูไม่เอาตังค์กูเอาแต่ตังค์กู270พอดี
กดไหมลอง
อ่ะลองดูก็ได้ เลเวล2ใช่เอา 480ไม่พอ
480
งั้น
งั้นกูเอาตังค์
เออเอาตังค์มา
แหมขอจากนายสัตว์เอาจากมึงก็ได้ไม่อยากให้กูให้ตังค์ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเออเอาไป เดินทางกันต่อ item visitor รอออกมารอออกมา
ออก
เราเตรียมเวทไว้เยอะๆเตรียมเวทไว้เยอะๆเราเตรียมไว้เยอะๆ
ไงกาแฟคนอะไรวะ
เตรียมไว้เยอะเลยเตรียมไว้เยอะ
คนยุแยงตะแคงรั่วกลายเป็นคนที่โดนตัวซะเอง
โดนโซ่ตัวเอง
เอา slow
อะไรวะ
slow ด้วยอ่ะ
ด้วยเอา slow ด้วย
ยิง slow มันก่อนแล้วก็ยิงแมกมาอะไรซ้ำๆเข้าไปใช่ไหม โดนดูตังค์
900
What the กูเล่นกี่ save กูก็จนทุก save เลยแค่
กูก็จน
มันเติมเลือดเลยเว้ยโอ้โหเตรียม้เตรียมเตรียม
โอ ยพวกของ
เตรียมเตรียมเตรียม
มึงโดตังเวงมึงจะเอาใช่ไหม
จ้ะเป็นไง
ไปเข้าไปกูก็ตายอยู่ดี
ตามนั้น
ใช่ เสียเปรียบนะเว้ยวินมึงกับมันมึงสู้กับมันเสียเปรียบนะเว้ย
เอ
ใส่แมว
กูเลยคอมเมนต์เลย
เลยคอมเมนต์เลยนะ
แม่หนอนนี่ยิ่งเก่งกันพวกนักสู้ด้วยกันอะไรเงี้ย
ไอ้น้องก็ระวังมันอ้วกใส่
มันมีอ้วกด้วย
เอ้ยไม่มีเอ้ยตัวเขียวเขียวไม่มีอ้วกเขียวไม่มีอ้วกแต่ตีแรงกับสไตร์
สตอมไหมเหรอ earthquake ไม่ใช่เหรอ earthquake น่าจะแรงไหมกูจำได้
Earthquake ไม่แรงแต่มันแรงก็จริงแต่มันหลบง่าย
ตาย แล้วอ้วกใส่ทำแมวอะไรวะ
จ้ะ เดินทางกันต่อพี่วินจะไปไหนครับ ไปเก็บเวลครับ
ไปอยู่หน้ามันเหรอไปอยู่หน้ามันเหรอ
หรือจะมีเรื่องอะไรครับอยากมีเรื่องตรงไหนครับบอกได้
นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้ตัวที่มีพิกซี่ด้านขวา
ไหนวะ
ขวาอีกขวาขวาไปซ้ายออกโอ้ซ้ายหา
ขวา
กูชินกับไอ้กาแฟวะ
พ่อ
ไหนวะ
ชินอะไรของมึงเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ย
กี้อะ
มาช่องนี้แหละเจอพิกซี่
ตรงป่าเนี่ย นี่แหละ
เจอพิกซี่แต่ไม่ต้องหรอกมั้งมึงจะไปไหนกูได้รู้ที่มึงจะไปไหนอยากรู้ตอนนี้แหละมึงจะไปไหนของมึงเนี่ยมึงทำอะไรของมึง
เจออิมมึงมาไกลนะอิม มึงอยู่แถบทะเลทรายก็ดีอยู่แล้วไออิมมึง
อยากจะมาไงคิดถึงมึงอะไรเงี้ย
จุงเบย
ไม่ตายยอกจิ้ม ชั่วเข้าไป เสีย20ตีไม่โดนหรอกบอกไว้ก่อนหลบได้แน่นอน
วิชากราบตีนเราใช้ได้ผล
หน้าไง
เมื่อกี้บอกวิชากราบตีนแล้วใช้ได้ผล
ไม่ได้กราบตีนไม่ได้ผลละไม่ได้ผลละลักษณะไม่ได้ผลละ
เฮ้ยถ้าไม่ตายใช้กับอิมไม่ได้ครั้งที่สองเว้ย
ถ้านั้นใช้ไม่ได้หรอกเว้ย เฮ้ยเดินต่อไปได้หนึ่งขอบคุณครับ
มึงต้องทำมากกว่ากราบตีนแล้ววิน วินเลียตีนมาเลย
นั่นแหละกูว่างั้นแหละ
เดี๋ยวมึงเจอส้นตีนเหี้ยเรื่องมากเหลือเกิน
เฮ้ยได้อะไรถาวาบก็ดีนะจะไปเพิ่มเลือดพอดี
เอาว่า
สุ่มไงสุ่มกับเบอร์เจอสุ่มเมือง monster
จะพอไปมันจะไปนู่นใช่ไหมแต่ไม่น่าจะสุ่มไปนู่นหรอกมั้งกูว่า
ไม่ไปมันอยู่แค่ใน
มัน
มัน
แมปที่
ติด
คือเมืองถ้าเกิดเราเล่นตามเรื่องมันจะแค่ในเมืองนี้ง่ายๆก็เมืองที่มี
มันจะแค่ในเมืองนี้ใช่
monster ไงที่ยังไม่เผื่อๆอะ
ใช่เดี๋ยวมันเป็นผมแมปบอสก็ดีนะกูก็ตีได้นะจะว่าไป เดี๋ยวใช้สักครั้งแล้วกันไหนๆก็มีแล้ว
ปะครับ
อยากลองมีเรื่อง
อะไร
ไม่เรื่องเลย
กาแฟอย่าทับสายครับระวังด้วยขอบคุณครับ ไปกันต่อครับ ได้อะไรครับเจสตา
เจสตา
เพิ่มอะไรไงเนี่ย
บวกเวทไหมอะ เวทหรือ speed ไม่แน่สักอย่างแหละ
เทสตาน่าจะ speed
จบลีกอีกแล้วทำไมไม่รู้สึกว่าวีคนี่มันนานจังวะ
ไม่รู้
เพราะมันตีทุกตอนแหละมั้งกูว่าปกติเดินเดินอย่างเดียวไง อินคำเท้าป่าแม่งเยอะกูวะกูเนี่ยให้ป่าให้เมืองมึงเนี่ย
ถ้าไม่ให้ช็อกกันนำแล้ว
ก็พวกมึงแย่งกูตีกูบอกอยู่ว่าให้กูไปตีให้กูไปตี
แม่งกราฟ แม่งต่อสู้กันแบบดูเดือดมากเลยแบบซุบซับซุบซับด้านล่างซุบซับซุบซับดูเดือดมากเลย
ซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามนี่คือเงียบๆใช่ไหม ซุ่มเงียบ
กูเนี่ยบอกให้กูว่ากูจะไปตีแม่งก็แย่งกูเนี่ยบอกว่าไม่สนมึงไม่สนมึงก็ใช้ก็เอาจนได้ไอ้ป่าแม่งอะไรของมึงวะ
ลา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 
กูไปเรื่อยบอกแล้วไปเรื่อยๆ
ไอ้สัตว์
เชล
โอ้กูต้องได้ค้างข่าว
เพราะ
พูดลอยๆแต่ก็ไป
เร็วๆนี้แน่ๆดูทรงอะ
ไอ้ คนปากไม่ตรงกับใจ
น้อยสุดทุกอย่างเนี่ยกูต้องได้แน่ๆค้างข่าว
เดี๋ยวก็ขึ้นไม่ต้องห่วงแป๊บนึงก็ขึ้น
คนป่าไม่ตรงกับใจไม่เท่าคนที่เงียบ
คนที่เงียบ
คนเงียบแล้ว
เงียบแล้วรอละลาน
รอฮุบตบทีเดียวเฮดช็อตสาม
3 คน
triple kill
เขาออกแล้วเขาจะออกแล้วไม่ออก
ไม่ออกว่ายังอยู่อย่างนี้อยู่
กูไม่ออกกูเอาวินไป
ขอให้กูตาย ขอให้กูตายกูอยู่ข้างในนี่แหละอะไรเงี้ย
จนกว่ามึงจะตาย
แสบแน่
แซ่บแน่ๆนั่นไง กันถูกไหมกันถูกด้วย
เจ็บไม่เยอะ
โดนไป50บวก speed เย่
แม่งดีเนาะสิ
ก็โดนไปแล้วไง ไปค่ะ
ไม่หลบ
แม่ ไม่หลบลืมพูดว่ะลืมพูด
ลบลบลบใช่ไหม
กาแฟพูดอะไรไม่พูดอะไรเลยมันเล่นแต่เงียบของมันเลยอะไรเงี้ย
นิ่งๆเงียบๆโอ้ตีให้กูเลย
เราต้องเชียร์เราต้องเป็นคนเชียร์ให้มอนมากกว่ามอน
ใช่
ปะ
อะไร
แอบไง
มั่นใจ
เออเด็
กดไปเลยกดคลิกอัพไปเลยกดคลิกอัพไปเลยกราบกูขอกราบตีนเลยตอนนี้
<laughs> กราบ
โอปาไอเฟอร์เดอร์
โอหรือเอ็ก
โอ้เตะสัตว์มึง
อย่าลบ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 
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แม่โจ้เอ้ย
ปากพาจนจริงกูบอกตรงว่าหมดแล้วน้องงวดหน้าออก 2-1 แน่นอน พี่บอกหลบได้2ครั้งหลบได้2ครั้งจริงด้วยไม่น่าเชื่อ
ดูเดือดชิบหายไอ้สัตว์มอนเวล2เนี่ย ทำไมกูสู้อย่างดุเดือดเลือดพลาด
เดี๋ยวนะ
เลือดตากระเด็น
จ้ะ อันนี้อะไรนะสู้ได้
หนึ่ง ครับปีสาย
แต่ว่าอยากใช้เท้
เอามาเลยเก็ตกูกดเอง
กูตากู
า
ลองใช้ดูดิ
ใช้เท้าวาร์ปดูแล้วกัน
ไม่
จัดไปค่ะฮาวาไปแล้วนะ
ขึ้นบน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 ไม่
แวบ
โอ้เจอ
เจอเลย
เจอการ์ด
มาเจอบอสด้วยมาเจอการมันเป็นตัวอะไรวะ
ตัวเวท
ไม่ได้ดูล่วงหน้าไปซะด้วย
น่าจะเวทมั้งตัวเวท
เวท
ชิบหายแล้ว
ไม่ใช่เวทเขาเรียกสมดุล
ชิบหายแล้ว
สมดุลแห่งพลัง
ชิบหายแล้วจะตีเลยวะ
มันจะแซบไหม
ว่ามันแซ่บเหรอ
มันแสบแน่
มันมึงพร้อมใจกันเฮ้ยกันถูกกันถูกอยู่กันถูกอยู่
กูบอกแล้วว่ามันแสบแน่
กะจะกด3 ปุ่มนะเมื่อกี้โอ้ยเจ็บ กด3ปุ่ม
เอาเลย
เฮ้ยกด
ไปเลย
attack
นอ
เฮ้ย ไม่ตาย
ก็วัดกันเถอะหน้า
โอ้ยไว้กระเทือนหน้าเมื่อกี้มันตีกูเท่าไหร่นะ เมื่อกี้มันตีกูเท่าไหร่นะ
50 กว่า
50ใช่ไหม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ